Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Say the word.
แล้วอ่ะดิกะ เนวามา โอ้โหไม่อามาบ่อยนะเนี่ย ไม่บ่อยนะเนี่ย เฮกี้อ่ะเฮกี้นั่งขอก่อนนั่งเฮกี้นั่ง นั่ง ขอดีๆ นี่นั่ง กี้นั่ง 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 นั่ง อ่ะ นะลูก <laughs> ลิกา อ่ะลูก กระจางอ่ะ ค่ะ เซียเซียขอ อ๋อ กี้ กี้นั่ง กี้นั่ง